เอาเลยครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมตอนนี้เกม Garena Free Fire กันนะครับก็วันนี้ผมจะมาเล่น Garena Free Fire กันในโหมด rank นะครับผมนะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า Free Fire เนี่ยมันมีโหมด rank ด้วยนะครับนะก็ไม่ค่อยได้เล่นไงนะครับก็วันนี้กลับมาเล่นแล้วนะครับก็ผมได้ไปลองเล่นมานะครับก็ถือว่าสนุกใช้ได้นะแบบยิงคนได้แล้วมันสนุกไงแต่ต้องบอกก่อนว่าผมเล่นในคอมนะเพราะว่าโทรศัพท์ผมกากเข้าใจป่ะคือแบบ โทรศัพท์กูเข้า Free Fire แล้วก็แบบแชร์เกมในภาพในหน้าจอคอมนี่แบบมันก็กระตุกแล้วนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมก็จะเล่นในโทรศัพท์นะผมไม่อยากเล่นในคอมแต่นี่ผมก็ต้องมาเล่นในคอมนะก็เข้าใจกันด้วยนะครับผมนะ <laughs> โอเคเราไปเริ่มเลยดีกว่านะครับถ้าใครอยาก add มาก็ add ได้นะเดี๋ยวผมจะรับละกันนะจะพยายามรับให้หมดเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเต็มหรือยังแต่คิดว่ายังไม่น่าจะเต็มหรอกนะครับก็โหรับเยอะอยู่เหมือนกันนี่นะกูสองร้อยคนโอ้โหมันเต็มยังวะ <laughs> น่าจะเต็มแล้วมั้งนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับมากันในเกมแล้วนะครับก็อันนี้อยู่น้องอันนี้อยู่ห้องรอล็อบบี้เนาะก็เมื่อกี้มีน้องขอเล่นด้วยก็แบบจัดให้นะน้องเข้ามาแล้วนะครับก็คือน้องคนนี้นี่เองนะครับนะก็ยินดีด้วยนะที่น้องจากมาแรงตกกับพี่แล้วเพราะว่าพี่เล่นกากมากนะครับ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเกม Free Fire เหมือนกันนะถามว่าทำไมถึงไม่เข้าใจไม่เข้าใจตรงเทศกาลคริสต์มาสนี่แหละคือมันผ่านไปนานแล้วไงแต่มันแบบดูดิมันยังเป็นคริสต์มาสอยู่เลยนะครับเนี่ย นะ ถ้าทุกคนเห็นปุ่มอะไรในจอผมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าผมซ่อนปุ่มเอาไว้แบบให้มันแบบเห็นนิดนึงไงเดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่าปุ่มไหนมันจะกดปุ่มไหนนะครับ โอเคมากันแล้วนะครับตื่นเต้วตื่นเต้วหมดแรงด้วยนะน้องจะแบกพี่หรือพี่จะแบกน้องก็มาดูกันดีกว่านะครับเดี๋ยวนะมี ซี จี จี ด้วย <laughs> นี่มันตัวปลอมปะเนี่ยนะครับ เอาน้องหายน้องน้องน้องโหลดน้อง น้องหายเอาทุกคน เอ่อเขาจะลงไหนกันวะเนี่ยโอเคน้องมาแล้วน้องโทรศัพท์ช้านะครับ โอเคโอ้โหมาสักไกลเลยใกล้ๆก็ได้เนี่ยครับคือแบบนะคนเยอะๆก็ได้คือแบบผมจะผมจะพาแบกเองนะ ลงไหนดีว่ามาจัดมาเลย สีเหลืองมันใครไอ ซี จี จี ตัวปลอม ลงนี่ดีกว่านะครับผมอยากลงนี่เพราะว่าเมืองมันเยอะดีโอเคเราโดดไปดีกว่าจะถึงไหมเนี่ยอ่านั่นเมืองข้างหน้านะ โอเคครับคนในทีมโดดครบเนี่ยไหนเราดูซิว่ามีคนหรือเปล่า โอ้ไม่มีหรอกนะผมเลือกเมืองถูกนะเมืองแบบที่ไม่มีคนไงเราแบบฟาร์มชิวๆเนี่ย จะดึบ ผมก็ไม่ได้เล่น Free Fire มาประมาณหลายเดือนอยู่แหละมันก็ปรับเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะ คือมันมีแสงเงาด้วยไงเห็นไหมเห็นไหมแสงเงาเนี่ย นะถือว่าค่อนข้างสวยแล้วแล้วก็ มีโหมด frame rate สูงด้วยเนาะผมชอบมากนะครับ ก็เนี่ยถ้าเล่นในคอมมันก็จะแบบเลื่อนเมาส์แบบอ่า ว้าวๆแบบนี้ครับเห็นปะมันจะแบบไม่ smooth เหมือนในโทรศัพท์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมกากกูเล่นไม่ได้นะครับ โอ้ scope สี่มันใส่กันนี่ได้ป่าวะอันนี้มันเป็น scope ป่ะนี่ว่าเออนั่นแหละนะครับ ไปไปฟาร์มฟาร์มอ้าวอ้าวน้องน้องเดี๋ยวน้อง <laughs> น้องวิ่งตัดหน้าบ้านได้ไงเนี่ยเอ้ยเอ้ยตกใจหมดเลยนะครับ <laughs> เอาเพื่อนกูน็อก เอ้า เฮ้ยมีคนว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของกันนะครับ เพื่อนเราน็อกตรงนั้นเหรอวะผมมองไม่เห็นเมื่อกี้มองไม่ทัน มันลงที่เดียวเราหรือเปล่าวะ ไอ้มันแยกกันลง นั่นไงสมพอเลยตายเนี่ยครับ ไม่น่าเลย โอเคนั่นแหละน้องอีกคนหนึ่งรู้แล้วมึงน็อกกันตรงไหนนะครับคือคุณพี่ครับผมมาตรงนี้พวกพี่ไปลงไหนกันครับผม ก็คิดว่าตานี้อาจจะแพ้ก็ได้ นะให้น้องแบกน้องแบกหน่อยน้องดูชุดแบบค่อนข้างจะเติมเยอะน่าจะเล่นเก่ง <laughs> โอเคครับฟาร์มต่อ อันนี้เป็นเกาะสองเรามีแล้วนะครับอันนั้นมันคืออะไรวะ เฮ้ยเอ้ยนี่ที่ซ่อนตัวแล้วโอ้ my god นะครับแต่มันเห็นหน้าว่ะเราต้องเอาตรงนี้หลบไปอย่างงี้เนี่ยโอเคเนียนเลย นะครับ แจ่มแมว ฮึบแต่มันก็รกเหมือนกันนะเนี่ยมองไม่เห็นของว่าเราจะเก็บอะไร โอเค อันนี้เป็นปืนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเก็บมาเก็บมา อึบ อันนี้เป็นอ๋อเนี่ยพันท้ายปืน เนี่ยครับ โอ้ยนี่รกจังเลยนะ เดี๋ยวผมจะใส่นี้แล้วก็ไปหล่อยยิงคนกันนะครับมาดูซิว่าคนมันจะเชื่อไอ้ไอ้ไอ้ถังโง่ๆนี้หรือเปล่า <laughs> อ่ากระสุน เอ อาร์ ผม เราต้องการกระสุน เอ อาร์ มากโอเคแล้วก็แม็กนะครับ เยี่ยมไปเลย เริ่มเกมมาของก็ดีแล้วเนี่ยเฮ้ยแม็กสามมันต้องแม็กสามไอ้หนู แล้วก็แม็กหนึ่งใส่นี้นะครับเยี่ยมแล้วก็นี่มันไม่ใส่ไงวะ มันไม่ยอมใส่ผมอะ อันนี้ก็เป็นมีที่เรียก AirDrop ด้วยนะครับ คือผมไม่เข้าใจว่า AirDrop เนี่ยมันติดไม่ทุกคนหรือเปล่านะเพราะว่าผมปา AirDrop ไปแล้วหนึ่งรอบใช่ป่ะพอเล่นมาอีกรอบหนึ่งมันก็ยังมี AirDrop ขึ้นหนึ่งอัน หรือว่าผมมี AirDrop เยอะนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ถ้าใครรู้ก็เม้นต์มาแล้วกันนะครับ ทำไมคนชื่อเต๋านี่มันฆ่าเยอะจังวะเนี่ย <laughs> อย่างโหด อะไรน้อง น้องไม่มีหมวกเลยอะ ไปดีกว่าน้องเราไปจากที่นี่กันดีกว่าไหนบ้านนี้มีอะไรเอ่ยบ้านนี้มีฟาร์มานะครับผมไม่ใช้แน่นอนฟาร์มามันใช้ยากนะครับ โอเคของเต็มวะเนี่ยผมมีกระเป๋ายังวะเนี่ยกระเป๋ายังไม่มี <laughs> ฟาร์มตั้งนานกระเป๋าหายไปไหนวะเนี่ยว่าไงน้อง น้องอยากได้เหรอไม่ให้หรอก นะ ก็ถ้าเห็นผมพูดลิ้นพันเยอะมากก็ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่า <laughs> พูดเร็วไงรีบนะครับนี่รีบมากต้องรักษาเวลาให้ดีนะครับนะ อีกกล้วยหนึ่งสี่หนึ่งสองคิว <laughs> ทำไมชื่อแต่ละคนมัน hardcore จังวะ <laughs> มีแต่ชื่อคนดังขนาดในเกมนี้เนี่ยโอ้โห นั่นมันอะไรอ่ะอ๋อมันรถยิงรถทำไมเนี่ย ไม่มีอะไรน้องพี่เห็นรถเป็นคน มันขึ้นสีแดงอ่ะเอ้ยเจอคนแล้วเจอคนแล้วมันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ข้างล่าง น้องกำลังเสริม น้องบอกหนูฟาร์มอยู่ค่ะพี่รอแป๊บนึงน้อง น้องเจอคน โอ้ยเอาไงดีวะเนี่ยประมาณ หนึ่งตี้ครับโอ้โหจังหวะนี้ดูเดือดโอเคน้องมาช่วยแล้ว น้องลุยแม่งโอ้ยเอ้ยโดนยิงโอ้โหโอ้โหเฮ้ยอูยังแม่นโอ้ โอ้โหข้างหลังครับมันไม่ได้แม่นแล้วผมนึกว่าข้างหน้ายิง น้องเห็นไม่ได้น้องน้อง <laughs> แตกแตก แตกใครแตกน้องแตกแน่ๆน้องเออ ทำไมผมเล่นกากจังมา เฮ้ยตอนแรกผมนึกว่าข้างหน้ามันยิงอ่ะผมเห็นกระสุนจากข้างหน้า โหเล่นอย่างโหด <laughs> มาแล้วครับลงไหนดีลงไหนดี ยังไงใครจะเป็นคน mark นะครับตอนนี้ก็ยังมีเพื่อนเราโหลดไม่เสร็จสองคนนะครับนะโอเคมาแล้ว เอายังไงดีลงไหนดีโอเคลงนี่จัดไปเลยคนเยอะแน่นอน นะครับ โดดเลยนะครับไปเลย นะครับไปเลย ก้มก้มกดชิปกดชิปพุ่ง พุ่งเออ ยังก็เล่นไม่เป็น <laughs> โอเคก้มครับ ผมไม่รู้ว่าเรื่องไหนมีคนเยอะนะ ก็คือแบบไม่ได้เล่นนานแล้วไง คือเรียกได้ว่าเลิกเล่นเกมยิงปืนไปนานแล้วนะครับ <laughs> โอเคมีคน เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอร่มมึงสวยใช่ไหมมึงต้องเจอร่มอมยิ้มกู เดี๋ยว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 น้องตกใจหมดเลยน้องโอ้ตกแค่นี้ก็เจ็บ น้อง น้องพี่ไม่มีปืน ข้างหน้าบ้านนี้มันมีคนใช่ไหม เก็บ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 น้องคน เออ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 พูดอะไรไม่รู้เอ้ยมึงอย่ายิงกูเออเอ้ย นี่มันโหมดแรง โอ้โหตอนนี้เพื่อนเราน็อกไปหนึ่งคน เสียงอะไรอะ หลบก่อนหลบก่อนเอาน้องกูน็อกได้ป่ะ เอ้ยระเบิดอ้าว โอ้ย ไอ้ห่าลากเออเอออย่าฆ่าน้องกูมึงฆ่าน้องกูไอ้เอ้ยอ้ามึงฆ่าน้องกูไอ้เลวมึงฆ่าน้องกู น้องบอกพี่ฆ่ามึงไม่ชุบกูละคะเออมันปาเบิดไปได้มาลืมไปน้องเขาพูดอะไรวะเนี่ยอ้าวน้อง สวย สวย สวยครับสวย สวยยังไงโมเดโดศพไม่น็อกไม่ซ้ำกูด้วย โอ้ยตายละ โอ้ยนี่ก็มากันในเกมที่สามแล้วนะครับนะผมเล่นอย่างกากอะนะครับโอ้โหโหมดแรงนี่ก็ยากนะผมคิดว่าน่าจะไม่ค่อยมีบอทเท่าไหร่นะครับนะ โอ้โหแต่ถ้าผมไปเล่นโหมดปกตินี่แบบนะก็แบบยิงคนได้พอมาโหมดแรงนี่กูยิงไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> โอเค อยากจะขอความกรุณาเพื่อนๆทุกคนแบบลงที่เดียวกันมากๆเลยนะครับก็อย่าแยกเลยดีกว่านะเริ่มจะเครียดแล้ว <laughs> โอเคจัดไปเราจะลงมือตรงนี้นะครับนะโอ้ my god โอเคลงนั้นนะครับถูกต้องที่สุดแล้วนะครับผมเพิ่งไปส่องแรงน้องเข้ามาเนี่ย เค เอ วาย สองศูนย์สอง เนี่ยเขาแรงแพลทินัม <laughs> แล้วผมแรงบอลผมพาน้องเข้ามาแรงร่วง น้องถ้าน้องดูคลิปนี้อยู่นะพี่ขอโทษด้วยพี่พี่กดหมดแรงพาน้องมาล่วงแรง เดี๋ยวรอบนี้นะผมจะพาน้องชนะเองเนี่ยครับหวังว่าอย่างนั้นนะ แต่คนแม่งลงเยอะมากอะดูดิ นี่มันเมืองอะไรเนี่ย แต่ว่าทีมเราก็ลงกันโอเคอยู่เลยนะครับ แต่ละคนนี่แม่งสายเติมมากอะดูร่มกูยังกากเลย <laughs> โอเค อึ๊บ ไปไปเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งได้ปืนละ ใครต้องการให้ช่วยเหลือเอ้ายังไงครับยังไงยังไงแตกไหมเอาแตกหนึ่งสวยพี่สวยเออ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 แตก ในหนึ่งคิวครับผมอันนี้คาผมคาคาเก้าแปด โอเค อันนี้เป็นสล็อตปืนเนี้ย ปึ๊บเหมือนมันมีคนมาอ้ายคนคนคนอ้ายเออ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 มันลูกซองมันลูกซองเออแตกแตกแตกเออ อย่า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  อย่าอย่าอย่า จะแตกจะแตกจะแตกน้องรอพี่ด้วยน้องไปไหนเนี่ยน้องน้อง โหมดนี้มันน่ากลัว มันไม่มีอะไรให้ขึ้นดูทั้งนั้นเฮ้ยมีคนมีคนมีคนน้องน้องระวังน้องน้องโอ้โหมันโหดมากเลยน้อง น้องไหวไหมเนี่ยน้อง กระสุนพี่ไม่ไหวแล้วน้องโอ้ยเอ้ยอย่าอย่าทำ น้องกูจะทำน้องกูเหรอมึงฆ่าน้องกูเหรอฮะเออ อย่าฆ่าน้องกู เราต้องปกป้องน้องสุดชีวิตนะครับนะ มันมีอะไรบ้างวะเนี่ยอันนี้มันคืออะไรเนี่ย ที่เหยียบกับดักระเบิดแน่ๆเลยนะถ้าเหยียบมันก็จะระเบิด ไม่แน่ใจเหมือนกันนี้เราต้องการยานะดูเลือดดิห้าสิบสอง นั่นไงยาโอ้โหมึงโอ้ยคนตาย ตายแล้วเดี๋ยวจะเก็บยาก่อนเก็บยาก่อน ยังมีคนอยู่วะเนี่ย โอ้ยจะตายห่าแล้วกระสุนก็ไม่มีเหลือแต่คานะครับ โอเค แล้วก็ ฟาร์มของให้กำลังใจพวกเขาไปยิงกันเองดีกว่านะ ก็ของไม่มีแล้ว <laughs> ของหมด โอเคครับก่อนหนึ่งผมคิดว่าเราน่าจะฟาร์มหมดแล้วนะ มันมีของแค่นี้จริงๆอ่ะมันน้อยมากเลยอันนี้มันคืออะไรผมอยากรู้มากเลยอ่ะ มันคือระเบิดใช่ไหม มันใช้ยังไงวะ อ่านไม่ออกเว้ย <laughs> เราปรับเป็นภาษาอังกฤษไงเราลืมปรับเป็นภาษาไทยนะครับ โอเค วี เอส ก็ยังดีครับผม แล้วก็ทิ้งปืนนี้ไปก่อนนะขอ วี เอส ก่อนนะครับ โอเค ปอกปืนด้วย โอเคนะครับใส่ปลอกปืน ใส่ไปแล้วนี่หว่าอันนี้ก็ทิ้งไปไม่รู้ทำอะไรได้ โอเคเดี๋ยวดูแผนที่ก่อน โอ้โหวงอย่างไกลนี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าวงกันดีกว่า เฮ้ยคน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  นั่นไงนั่นไง เจอแล้วเจอแล้ว เจอในแผนที่นะไม่ได้เจอในในเกม เฮ้ยนั่นไงนั่นไง มันสร้างน้ำแข็งนะครับเฮ้ยนั่นไงนั่นไงเออตุ๊บโอ้โห โดนไปหนึ่งถอกเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บไปดีอ้าววิ่งมาอย่างนี้วิ่งมาอย่างนี้เอาว่าวไปหนึ่งนัดดิครับ เออเออโอ้โหอย่างแม่น มันโดนใครยิงวะน่ะโหดสัตว์รัสเซียเลยอะ ยิงไม่โดนเลยเนี่ย มันยังมีคนนึงหลบอยู่ตรงน้ำแข็งนั้นนะจำได้ แล้วผมก็จำได้ตรงนี้มีเห็ด นะครับแล้วก็มีรถตุ๊กๆโอเค วงไม่ไกลมากนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดกันก่อน อ้าวเห็ดมันหายไปไหนแล้ววะ ผมดูไกลๆเมื่อกี้เห็นเห็ดอยู่เลยเฮ้ยโอ้โห เจอเห็ดแถมคนไม่เจอเห็ดแถมคนไม่ใช่เจอเห็ดแถมคนเออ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  จะไปไหนอีดอกอีดอกอ้าอีดอก เออสวยพี่สวย นะครับแตกหนึ่งสวยพี่สวย อึ๊บอึ๊บอีหอยอีหอยโอ้โหเลือดมันเยอะจังวะเนี่ยฮะ เออสวยแตกหนึ่งจริงๆครับผม โอ้นี่เราสี่คิวนี่มาโหจังวะชมตัวเองก็เป็น ช่วยน้องๆก่อนน้อง น้องโหดจุ้งเดี๋ยวเรามาเคลียร์ของที่เรายิงไปเมื่อกี้กันก่อน ไอตัวนั้นมันโดไปอย่างวะมันโดของกูไปแล้วเหลือแค่ med kit ไหมกูเนี่ย โอเคตอนนี้เราสามารถปา airdrop แล้วนะครับนะ ผมต้องปา airdrop ดีไหมเนี่ย เราควรปานะเพื่อเอาของ โอเคก็ปานอกวงแม่งอีกแหละเออไม่ต้องให้ใครมาเอา <laughs> รอ airdrop แป๊บหนึ่งครับผม โอเคเดี๋ยวระหว่างรอ airdrop แล้วก็ฟาร์มบ้านไปด้วยเฮ้ย airdrop airdrop อ้ากูมากูโดนโดมาเลย airdrop กู <laughs> เออรวยแบบกูหมดเลยนะ airdrop ผมไปหมดแล้วผมโดนน้องๆในทีมโดมาแล้วเอ้ยคนเอ้ยมันยิงตรงไหนวะเนี่ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงอีดอกอีดอกยิงน้องกูเหรอมึงยิงน้องกูมึงยิงน้องกู มึงยิงน้องกูโอ้โหเรียบร้อยน้องกูตายแล้วเออกูก็แตก เฮ้ยทำไมมันโหดจังวะ อย่าลืมสิครับนี่หมดแรงนะครับน้องสู้เขาน้องพี่ตะคารอยู่ข้างหลังรอน้องเอง เลือดมันลดไวมากน้อง น้อง จริงๆเราก็ควรมา cover ตรงหลังต้นไม้นะแต่แบบกลัวเขาไม่โหดไงเอ้ยคิดว่าเขาไม่โหดไง นะครับซ่าเกิน น้องพี่จะตายแล้วน้อง น้อง พี่จะให้กำลังใจน้องน้อง น้องชุบหน่อย น้องชุบก่อนน้องน้องกูอยู่ข้างหลังน้องช่วยด้วยน้องอะ ทำไมน้องไม่หันหลังมาชุบ น้องเมินน้องไม่มาชุบน้อง โอ้ my gosh โอเคตอนนี้ทีมเราเหลือสองคนแล้วนะครับ โอ้โห ยิงอย่างแซบเนี่ยฮะแซบมาก น้องโอ้โหแตกหนึ่งสวยพี่สวยเนี่ยนี่มันแม่นจังวะโอ้โห ดูดูดู โอ้โห โอ้โอ้ยังไงยังไงยังไงมันมาชาร์จแล้วโอ้มันปลายวะเนี่ยระเบิดแน่ๆเลยนะ เอ้ยโอ้ โดนระเบิดตาย เอ้ยตีนี้มันโหดจังวะโอ้โหดูแรงเอาดิ ขึ้นไปเนี่ย ขึ้นมาแรงบอลสอง อ่ะ อ่ะแรงบอลสองนะครับโอ้โหได้ของมาด้วยนะ ในการขึ้นแรงนะครับถือว่าการเล่นแบบแรงนะผมบอกเลยว่าแม่งต่างจากปกติมากๆอ่ะคือแบบปกติมันแบบมันจะไม่เจอคนโหดขนาดนี้ไงนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และก็ subscribe ผมด้วยกันนะครับนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย